อ่ะนะครับก็สวัสดีนักเรียนนะครับชั้นป .หก นะวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับรูปเลขาคณิตนะครับสามมิติแล้วนะครับนะอ่า ซึ่งเนื้อหาวันนี้นะจะค่อนข้างนะครับกลับมาสู่บริบทที่กึ่งสนุกกึ่งเครียดนะครับเพราะว่าการคิดคำนวณนะครับก็ยากเหมือนกันนะแต่ว่านะวันนี้เรายังไม่คิดคำนวณนะเราจะมารู้จักกันก่อนนะครับทำความรู้จักกับ รูปเลขาคณิตสามมิตินะครับนะบางคนบอกทำไมครูเจมส์ปากวิเบียเอาครูร้อนในนะครับครูร้อนในนะ เราจะเจ็บเจ็บปากหน่อยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะอ่านะครับเริ่มต้นนะครับรูปเลขาคณิตสามมิติคืออะไรนะครับนะรูปเลขาคณิตสามมิตินะครับก็คือรูปทรงนะครับนะทางเลขาคณิตนะครับนะอาจจะเป็นสิ่งของต่างๆนะครับนะที่เป็น สาม ที ดี นะครับที่เขาเคยพูดกันนะครับเป็นสามมิตินะครับนะซึ่งนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างเราจะมาทำความรู้จักกันนะครับ นะฮะ รูปเลขาคณิตสามมิติชนิดแรกนะครับที่ครูเจมส์อยากให้เรานะครับทำความรู้จักนะครับก็คือ ปริซึมนะครับปริซึม นะ ซึ่งปริซึมเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วยนะครับนะปริซึมนะที่มีหน้าตัดเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับนะหรืออาจจะหลายเหลี่ยมมากกว่านี้ก็ได้นะครับคุณสมบัติลักษณะของปริซึมนะครับก็คือนะครับ นะมีหน้าตัดสองด้านนะครับหัวท้ายปิดเนี่ยครับที่มีลักษณะเท่ากันทุกประการนะครับนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับหัวกับท้ายนะครับนะเนี่ยรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับที่เป็นหน้าตัดเนี่ยนะครับหัวท้ายเนี่ย จะมีลักษณะเท่ากันทุกประการนะครับรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับนะที่เป็นหน้าตัดนะครับหัวหรือท้ายนะครับนะก็จะมีขนาดเท่ากันทุกประการนะครับนี่คือลักษณะของนะครับ ปริซึมนะครับนะ ซึ่งนะครับปริซึมเนี่ยครับเราจะเรียกนะครับตามชื่อของหน้าตัดนะครับหรือที่เราเรียกว่าฐานนั่นเองนะครับนะตัวนี้นะครับ ใช่ครับผมนะครับอ่าอย่างเช่นนะครับหน้าตัดของรูปปริซึมรูปนี้นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเราก็จะเรียก รูปปริซึมนี้ว่านะครับปริซึมสามเหลี่ยมนะครับเป็นชื่อของเขานะครับ ส่วนทางขวามือนะครับรูปนี้นั้นหน้าตัดนะครับทั้งหัวและท้ายนะครับอ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเราก็จะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะอ่าแล้วนักเรียนลองคิดสภาพนะครับว่าถ้าไม่ใช่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมถ้าเป็นห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมจะมีไหมนะครับคำตอบของปริซึมก็มีนะครับ นะปริซึมนะครับมีหน้าตาหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่ครับรูปแรกสีฟ้าฟ้านี่นะครับ ปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับ ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมเพราะว่าหน้าตัดทั้งสองฝั่งนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะเราก็จะเรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับ สีแดงๆนี่นะครับนะ เป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะครับปริซึมสามเหลี่ยมเพราะว่าหน้าตัดนะครับของปริซึมเนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยม นี่ครับต่อมาครับเรานับซิกี่เหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าเหลี่ยม นะครับนะถ้าหน้าตัดนะครับเป็นรูปห้าเหลี่ยมทั้งสองฝั่งนะครับที่เท่ากันทุกประการนะครับ เราก็จะเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมนะครับ รูปถัดมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับขยับมาหกเหลี่ยมนะครับ นะถ้าหน้าตัดนะครับเป็นรูปเหลี่ยมนะครับนะที่เท่ากันนะครับเราก็จะเรียกตามชื่อนั้นเลยนะครับว่าอันนี้คือปริซึมหกเหลี่ยมนะครับอาจจะมีปริซึมเจ็ด แปดเหลี่ยมเก้าเหลี่ยมนะครับสิบแปดเหลี่ยมนะก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่นะครับเป็นไปได้นะครับเราก็จะเรียกชื่อตามหน้าตัดนะครับตามหน้าตัด ต่อมานะครับนะ ลักษณะของปริซึมนะครับทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ที่เป็นมีหน้าตัดทุกด้านนะครับทุกหน้าเลยเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเราจะเรียกว่าลูกบาศก์นะครับนักเรียนเอ่อถ้าไม่รู้จักลูกบาศก์เนี่ยนักเรียนนึกถึงลูกเต๋านะครับลูกเต๋านะเออหน้าทุกหน้าของเขานะครับนะจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะยังจำสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ไหมสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันทุกด้านนะครับแล้วก็มุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะครับนะลักษณะของนะครับปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับนะปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยเนี่ยครับเราจะเรียกว่าลูกบาศก์นะครับนะหรือก็คือลูกเต๋าของเรานั่นแหละนะครับนะลูกบาศก์ นะครับ ต่อมานะครับนะถ้าหน้าตัดนะครับไม่เป็นรูปเหลี่ยมนะครับเป็นวงกลมนะครับเป็นวงกลมนะ ไม่มีเหลี่ยมเลยนะครับตัดโชะโชะออกมาเป็นวงกลมที่เท่ากันทุกประการก็คล้ายๆกับปริซึมเลยนะครับแต่ไม่มีเหลี่ยมนะครับเราจะเรียกว่าทรงกระบอกนะครับทรงกระบอกนะอย่างเช่นพวกขวดน้ำนะครับนะนักเรียนน่าจะเคยเจออยู่นะครับก็จะเป็นทรงกระบอก นะครับลักษณะพวกนี้นะครับหน้าตัดเขาจะเป็นวงกลมนะครับนะถ้าเราลากนะครับจุดศูนย์กลางของวงกลมของหน้าตัดนะครับทั้งบนและล่างนะครับลากมาปุ๊บมันจะเกิดแกนส่วนหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าแกนกลางนะครับหรือแกนเฉยๆ นะครับนี่ก็คือนะครับรูปของทรงกระบอกนะครับทรงกระบอกคล้ายกับปริซึมนะครับแต่หน้าตัดเนี่ยจะเป็นวงกลมนะครับเราเรียกว่าทรงกระบอก นะครับ ต่อมาครับนะนักเรียนลองคิดถึงสภาพอะไรที่อยู่ตามถนนสีส้มๆครับนะอ่า นะครับกรวยนะครับกรวยนะกรวยเนี่ยนะครับจะเหมือนคล้ายๆทรงกระบอกนะครับแต่จะมีหน้าตัดนะครับเพียงด้านเดียวนะครับที่เป็นวงกลม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นมุมแหลมๆนะครับนะกรวยเราเคยเจอนะครับ เคยเจอหลายที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นกรวยที่ถนนนะครับนะหรือนะครับเราไปตามโรงพยาบาลนะครับ นะเขาก็จะมีแก้วน้ำนะครับก็จะเป็นทรงกรวยเหมือนกันแก้วน้ำกระดาษนะครับที่ดึงออกมาแล้วก็กดน้ำนะครับนะ นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของทรงกรวยนะครับนะมีหน้าตัดเป็นวงกลมนะครับเพียงด้านเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นมุมแหลมนะครับเราจะเรียกว่าอันนี้เป็นจุดยอดนะครับของกรวย นะครับ ถัดมาครับเหมือนลูกบอลนะครับลูกเปตองนะครับลูกเทนนิสลูกปิงปองนะครับนะ นะที่เป็นนะครับทรงกลมนะครับถามว่าทรงกลม กับวงกลมต่างกันยังไงนะครับ ทรงกลมกับวงกลมต่างกันยังไงนะครับ ทรงกลมเนี่ยจะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับสามมิติคืออะไรนะครับนะก็คือคิดถึงสภาพลูกปิงปองครับมีมีส่วนด้านอื่นนะครับนะมีส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนนูนนะครับแต่ถ้าเป็นนะครับวงกลมเลยนะครับนักเรียนนึกถึงนะครับเหรียญนะครับนะเหรียญนะอ่าที่ไม่มีนะครับมิติเพิ่มขึ้นมานะครับนะถ้าเป็นวงกลมนะครับ จะเป็นรูปเรขาคณิตสองมิตินะครับแต่ถ้าเป็นรูปทรงขึ้นมาปุ๊บทรงกลมเนี่ยนะครับนึกถึงลูกบอลลูกเปตองนะครับลูกปิงปองนะครับนะพวกนี้นะครับจะจัดนะครับอ่าเป็นรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับสามมิติ ต่อมาครับนะนึกถึงพีระมิดอียิปต์นะครับนะพีระมิดนะอียิปต์อันนี้จะคล้ายๆปริซึมนะครับ ที่มีฐานนะครับเพียง ด้านเดียวนะปกติปริซึมนะครับจะมีฐานทั้งหมดสองด้านนะครับนะอ่าถ้านะครับ ฐานเนี่ยเป็นรูปห้าเหลี่ยมหรือหน้าตัดเป็นห้าเหลี่ยมเนี่ยเราจะเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมใช่ไหมนะครับแต่อันนี้นะครับจะไม่เรียกอย่างนั้นนะครับเราจะเรียกว่าพีระมิดนะครับฐานห้าเหลี่ยมนะครับนะพีระมิดเนี่ยจะมีฐานเพียงด้านเดียวนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นนะครับจุดยอดนะครับจุดยอดนะถ้ายกตัวอย่างพีระมิดก็คือพีระมิดเมืองอียิปต์เลยนะครับนะพีระมิดเมืองอียิปต์นะเออก็จะมีลักษณะรูปทรงนะครับเป็นพีระมิดนะ นะครับซึ่งพีระมิดเนี่ยฐานของเขานะครับฐานของเขานะครับ จะมีลักษณะหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นฐานสามเหลี่ยมนะครับฐานสี่เหลี่ยมนะครับฐานห้าเหลี่ยมนะครับในลักษณะรูปนี้นะที่ครูเจมส์ยกตัวอย่างมาเนี่ย ก็จะเป็นพีระมิดนะครับฐานห้าเหลี่ยมนะครับฐานห้าเหลี่ยมโอเคนะครับ นักเรียนก็ได้ทำความรู้จักรูปเรขาคณิตสามมิติกันไปแล้วนะเดี๋ยวครูเจมส์จะทวนให้นะครับว่าได้แก่รูปอะไรบ้างนะครับพร้อมเนาะพร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะครับรูปแรกนะครับ ที่เรารู้จักกันก็คือปริซึมนะครับปริซึมนะเราจะเรียกชื่อนะครับของปริซึมตามหน้าตัดหรือฐานของเขานะครับนะอันนี้ก็จะเรียกปริซึมสามเหลี่ยมปริซึมสี่เหลี่ยมนะครับปริซึมห้าเหลี่ยม ปริซึมหกเหลี่ยมนะครับนี่คือปริซึมนะครับนะคือแท่งนะครับที่มีหน้าตัดสองด้านเท่ากันทุกประการ นะครับ ต่อมานะครับถ้าเป็นปริซึมนะครับที่ด้านทุกด้านเท่ากันนะครับเราจะเรียกว่าลูกบาศก์นะครับลูกบาศก์นะยกตัวอย่างก็เช่นลูกเต๋านะครับลูกเต๋า ต่อมานะครับทรงกระบอกนะครับทรงกระบอกอย่างเช่นขวดน้ำนะครับหรือไฟฉายนะครับเป็นแท่ง นะครับตรงนะครับทรงกลมนะครับหน้าตัดเป็นวงกลมนะครับ เราจะเรียกว่าทรงกระบอก นะครับ นี่คือทรงกระบอก ต่อมานะครับ กรวยนะครับกรวยเนี่ยจะคล้ายๆกับนะครับทรงกระบอกเพียงแต่ว่านะครับจะมีหน้าตัดด้านเดียวนะครับนะเป็นหน้าตัดเป็นวงกลม ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับนะจะเป็นจุดยอดแหลมนะครับจุดยอดแหลม ครับอ่า ถัดมานะครับ ถัดมานะก็จะเป็นทรงกลมนะครับทรงกลมนึกถึงลูกบอลนะครับทรงกลม และสุดท้ายนะครับพีระมิดนะครับพีระมิดนะครับมีฐานด้านหนึ่งนะครับเป็นรูปเหลี่ยมนะครับ แต่ว่านะครับด้านตรงข้ามจะเป็นจุดยอดนะครับจุดยอด นะครับนักเรียนก็ได้นะครับรู้จักรูปเรขาคณิตสามมิติกันไปแล้วนะครับนะว่าได้แก่นะครับนะ ปริซึมนะครับปริซึมนะครับ ได้แก่นะครับ ทรงกระบอกนะครับทรงกรวยนะครับทรงกระบอกก่อนนะครับทรงกระบอกนะครับทรงกระบอก นะครับ กรวยนะครับกรวยนะครับพีระมิดนะครับพีระมิด พีระมิดนะครับ พีระมิดนะครับ ทรงกลมนะครับทรงกลม นะปริซึมทรงกระบอกกรวยพีระมิดนะครับแล้วก็ทรงกลมนะครับนะ นักเรียนนะครับวันนี้มีการบ้านนะครับมีการบ้านนะครับ ให้นักเรียนนะครับยกตัวอย่างนะครับรูปทรงนะครับต่างๆนะที่นักเรียนเห็นในชีวิตจริงนะครับนะอย่างเช่นนะครับปริซึมนะครับนักเรียนก็ยกตัวอย่างมานะครับ ว่า ในชีวิตจริงเนี่ยครับมีสิ่งของอะไรบ้างนะครับที่เป็นทรงปริซึมนะครับนะนักเรียนอาจจะยกตัวอย่างเป็น กล่องนมนะครับกล่องนมนะครับก็เป็นปริซึมนะครับหรือนะครับอาจจะมีนะครับกล่องยาสีฟัน นะครับกล่องยาสีฟันนะครับ นะหรือนะครับอาจจะมีอะไรอีกนะครับมีอาจจะเป็นกล่องนี่ครับ กล่องอะไรก็แล้วแต่นะครับนะกล่องข้าวนะครับกล่องข้าวนะครับเนี่ยกล่องข้าวนะครับ ก็เป็นรูปทรงปริซึมนะครับอ่าแล้วก็นักเรียนยกตัวอย่างนะครับทรงกระบอกมานะครับว่าทรงกระบอกเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะครับนักเรียนก็ยกตัวอย่างไปกรวยนะครับนะ มีอะไรในชีวิตประจำวันชีวิตจริงเราบ้างนะครับที่เป็นทรงกรวยนะครับนะ อ่ะแล้วก็พีระมิดนะครับนะอะไรในชีวิตจริงของเรานะครับที่เป็นทรงพีระมิดนะครับแล้วก็นะครับนะ อะไรบ้างนะครับที่เป็นทรงกลมนะครับนะนอกจากลูกปิงปองนะครับนะ นะครับอ่าให้นักเรียนนะครับลองหานะครับยกตัวอย่างมาให้ได้มากที่สุดนะครับนะ อาจจะได้สามถึงห้านะครับหรือใครได้มากกว่านั้นก็เก่งมากนะครับนะหรือบางอย่างนะครับอย่างเช่นนะครับพีระมิดนะครับเราอาจจะเจอแค่อย่างสองอย่างนะครับนะก็ลองหามาดูนะครับนี่คือการบ้านนะอันนี้ครูเจมส์จะขอเก็บสัก ห้าคะแนนนะครับเก็บห้าคะแนนนะครับสำหรับการบ้านวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาเรื่องรูปเรขาคณิตสามมิตินะก็คงจะต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนะแล้วก็ ในคาบเรียนหน้านะครับเราจะมาเจาะลึกกันนะครับแล้วก็ได้มาคิดคำนวณหานะครับพื้นที่นะครับนะปริมาตรนะครับของรูปทรงเรขาคณิตสามมิติกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย